สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราพามากินอะไร
สวัสดีจ้า ส้มตำยายเพิง เคียงเคียง
นี่นะคะทุกคนส้มตำยายเพิง120 บาท
รวมค่าจัดส่ง
แต่ว่าบางเขาเรียกอะไรคนรับหิ้วเขาก็จะเป็นถุงมัดแกงมา
แต่ของเราเป็นขวดนะ
อันนี้เราได้เป็นขวดมานะคะแล้วแต่เจ้าเด้
มื้อนี้มากับแหวนเพชรจ้า
อุ้ยปากแดง
ตื่นเต้น
ไปเปิด
เอาเขย่าเห็นยังบ่เปิด ฟังเสียงฟังเสียง แครก เฮ็ดเองเทเลยบ่ ว้าว
สีออกหมดละบัดนี้
สงสัยสิบ่ออกเขาก็เอาเขาได้ปะมันบ่ออกเลยนี่
อีหลีเด้ ต้องตัดเหรอ
มีมีดไหมคะ
เอาก็คือเอาเขาได้จ้ะ
บ่ได้เขาไปเขาเลย
อุ้ยไปหาเห็ดต่อไประบบ
เขาบอกเขาเลยไม่เอาเนี่ยเขาบอกเขาเลย
มาพี่น้องตอนนี้แกะเสร็จแล้วไป
ส่วนสิกินได้ทุลักทุเล
อันนี้ก็ส้มตำยายเพิงเนาะเป็นส้มตำที่เป็นกระแสมากตอนนี้ ส่งตรงมาจาก
อันนี้หอยยายบาท
มุกดาหาร
อันนี้ยายบาทซื้อมาจากอุดร
ใช่ไหมวะ มุกดาหาร
อำนาจเจริญ
<laughs> แทนเดี๋ยวซิมก่อนเป็นจังได
หวาน ก็เสียงกรอบดีแท้ เป็นจังไง เพราะว่ามันเก็บพอได้อยู่ ชิมกับ
มันก็ไม่ได้หวานแบบ หวานจ๋าขนาดนั้นนะ
ขึ้นบอกคุณก็กรอบดีแท้
มันก็ต้องกรอบอยู่แล้วปลาสับแบบนี้
บ่เด้ เหมือนแบบทับทิมกรอบ ก็อร่อยอยู่เด้เขาว่า
แล้วแต่คนชอบเนาะบางคนเขาก็บอกว่าหวาน สำหรับคนกินหวานก็บอกว่าพอดี มา ไหนนมจีนล่ะ
เอาอยู่นี่แหละแบบสักครู่
ไปดูรีวิวมาเขาบอกว่า หวานเหมือนน้ำตาลเชื่อมแต่พอกินแล้วไม่
ก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นเขาว่ามันแบบมันก็นัวอยู่ แต่มันหวานน้ำซื่อๆอะไรคะ
ยุง
ตบ ปลากุ้งกระเด้งดึง
มันไม่เหมือนออกทางส้มตำนะเหมือนออกแบบยำเนาะ ว่าไหม มันไม่เหมือนส้มตำ
เพราะว่ามันมาทางหวาน แต่ว่ามันไม่เปรี้ยวไง หอยขัวได้เนี่ยพี่น้อง เสียงหยัง
เครื่องเคียงนี้ซื้อเองนะจ๊ะ
เฮ็ดเองบ่ค่ะ บ่มีแถม แต่ส้มตำล้วนๆ มันจะแซ่บไปอีกอย่างหนึ่งเด้เขาว่า แน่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  อืม
เด้อพี่น้อง ลองเบิงเด้อลองซื้อมาเบิง
ได้อยู่ แซ่บอยู่ นัว หวานนัว มักคือเสียงตอนตำบักหุ่งอ่ะ อืม
อันนี้ไม่มีผักอะไรเลย แค่สิเห็นหยัง
บอกว่าอยากจุ๊บออกมาเลย แซ่บสมคำล่ำลือ ได้ปะเธอ สำหรับเธอเธอว่าแซ่บบ่
มันก็เขาเรียกอะไรอะรสชาติอีกแบบนึงอะ
เนาะ มันเหมือนตำไทยมากกว่าว่ะ
ก็อย่างว่าเนาะเป็นสูตรของเขามันก็เลยไม่เหมือนใคร เข้าปากได้บ่เนี่ย ถามว่าเผ็ดไหม
จัดไปเลยจ้า เผ็ดมาก
เผ็ด ดูจากสีพริกแล้วนั้น
เอาสุดๆนะคะ น้ำตำบักหุ่ง อันนี้มันมาแต่หลายวันแล้วด้วยเนี่ย เนื้อกรอบเลย เดี๋ยว จัดไป
มาพี่น้อง เผ็ดอยู่
ทั้งกินทั้งไห้ พระเจ้าใส่บักพริกยี่ห้อหยังวะ กรอบสนั่นจอ ลูก
กินไปไห้ไป มาช่วยหน่อย
ของแซ่บมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ แห้งกับน้ำปลาแห้งนัว
ครับ
สีแดงๆ นี่บ่แม่นน้ำปลาร้าเด้อ บ่แม่นน้ำบักขาม พริก คักๆ เพิ่นหนึ่งตอนเครื่องไป อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เบิดเลย เผ็ด ตะคริวเริ่มมาแล้ว ต่างๆ ถอย
น้ำตาแตกแล้วตอนนี้
พี่น้อง กดไลค์กดแชร์มาหลายๆ เด้อ แหวนเพชรทุ่มเท
ฟินเฟอร์
ถามว่าเผ็ดไหม ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่ ไม่เผ็ดที่ไหนอะ จ้า มื้อนี้พี่น้อง ส้มตำยายเพิง สิไปโซยต่ออีกดอก
เฮ้ย
ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเฮาในเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย มาคนละสเต็ป